I want to take a little trip somewhere, yeah. Places I've never been, yeah. Going on a tour without a care. I want to take a little trip somewhere, yeah.
ตอนนี้พวกเรานะคะเดินทางมาถึงที่จังหวัดสมุทรสาครกันแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วใครที่มาที่จังหวัดสมุทรสาครต้องมากราบสักการะศาลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
ซึ่งศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะและประชาชนที่เข้ามาที่นี่นะคะจะมาขอพรบนบานศาลกล่าวในสิ่งต่างๆและสำหรับผู้ใดที่สมหวังในพรแล้วก็จะนำไก่ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้มาถวายพ่อพันท้ายนรสิงห์ค่ะซึ่งมีคู่ตั้งแต่
อืม อืม
99 ไปจนถึงหลักแสนเลยล่ะฝน้
โอ ค่ะ
ที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วยังเป็นเขตประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทยด้วยเพราะว่าในอดีตนะคะเป็นหลักประหารในพันท้ายนรสิงห์ค่ะเดี๋ยวพวกเรานะคะจะเข้าไปกราบสักการะพ่อพันท้ายนรสิงห์เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลย
เราก็ได้ไปกราบสักการะพ่อพันท้ายนรสิงห์กันมาแล้วเนาะก็รู้สึกสบายใจมากๆเลยอ่ะ
ใช่เออเบลฝนอยากรู้ประวัติจังเลยประวัติท่านเป็นไงบ้าง
ประวัติของที่นี่ใช่ไหม จากที่เบลฟังได้ดูคร่าวๆนะก็คือในยุคของพระเจ้าเสือ
จ้ะ
พระสรรเพชรที่8ท่านเขาเรียกว่าอะไรเอ็นดูเมตตาพ่อพันท้ายนรสิงห์มาก
อืม
ก็เลยให้มาเป็นทหารรับใช้
อืม
มีอยู่วันหนึ่งท่านจะทรงเบ็ดก็คือเหมือนมาประมาณภาษาบ้านเราก็คือมาตกปลาแหละที่แถวแถวสาครสมุทรสาครอ่ะ
อืม อืม
เขาเรียกสาครบุรีนะแต่ก่อน ก็เลยแบบว่าต้องพายเรือใช่ไหมแล้วคราวนี้ช่วงคลองแถวแถวเนี้ยเขาบอกช่วงคลองแถวแถวในสมัยก่อนมันจะคดเคี้ยวมันจะลำบากมาก
จ้ะ
แล้วพายเรือคือเรือมันติด
อืม
นายพันท้ายนรสิงห์ก็เป็นนายท้ายไง
อืมอืม
งัดเรือแล้วคราวนี้เรือไปชนแล้วโขนเรือมันหัก
อืม
แล้วพอโขนเรือหักก็ตกใจสิเพราะสมัยก่อนเขาถือว่าเป็นกฎของสมัยก่อนเลยอะว่าถ้าเรือพระที่นั่งเป็นอะไรคนคนนั้นที่เป็นคนพายต้องถูกประหารตัดคอ
จ้ะ อ๋อ
ท่านก็เลยแบบว่า ยอมรับผิดแต่พระเจ้าเสือท่านบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าสุดวิสัยใช่ไหมล่ะอย่างงู้นอย่างนี้ท่านก็ไม่อยากให้ประหารเพราะว่านายพันท้ายเป็นคนที่ดีซื่อสัตย์ แล้วแบบดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นายพันท้ายบอกว่าไม่ได้ยังไงต้องทำตามกฎขนบธรรมเนียมประเพณี เดินมาข้างในศาลพันท้ายนรสิงห์นะคะ ก็จะเจอหลักประหารแล้วก็ศาลของท่านพ่อพันท้ายนรสิงห์ตั้งอยู่คู่กับศาลแม่ศรีนวลซึ่งแม่ศรีนวลเป็นภรรยาของท่านพ่อพันท้ายนรสิงห์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันต่อนะคะ ถุงเท่าไหร่คะลุงอาหารปลา
ถุงละ 20 บาทครับ
ถุงละ20 3ถุง50ได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
ได้ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ไปเดินไป
ไปปล่อยปลาเอ้ยไป
ไปให้อาหารปลา
อาหารปลา
พูดไม่ถูกอ่ะ
พูดไม่ถูก
อ่ะ ตอนนี้เราจะมาให้อาหารปลา ตอนนี้พวกเรานะคะมาถึงที่ตำบลท่าฉลอมกันแล้ว และด้านหลังที่พวกเรายืนอยู่ก็คือ อุทยานพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนั่นเอง เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปกราบสักการะเจ้าแม่กวนอิมกันค่ะ ไปเลย จากอุทยานพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะพวกเราก็เดินข้ามถนนมาที่วัดช่องลมหรือว่าวัดสุทธิวาสวรารามแห่งนี้นะคะวัดนี้ค่ะอยู่ติดกับปากอ่าวพอดีภาพด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือปากอ่าวนั่นเองและสำหรับเรือทุกลำที่จะออกทะเลจะต้องผ่านที่วัดนี้ต้องสักการะหลวงพ่อที่วัดนี้ถึงจะออกทะเลได้ค่ะและที่สิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้นะคะก็คือโบสถ์ค่ะภายในโบสถ์นั้นมีรังนกนางแอ่นไปสร้างรังเต็มไปหมดเลยอยากเห็นไหมฝน
จริงเหรออยากเห็นมาก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ จากวัดช่องลมมาประมาณ 9 กิโลนะคะก็จะมีป่าชายเลนและเราก็ได้พบคุณลุงท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักอนุรักษ์นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูป่าชายเลนที่นี่กันค่ะ
ผมชื่อกิตก
ค่ะ
รแซ่เอียบ
อะฮะลุงเป็น
นะเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์
อืม
ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของตำบลบางกระเจ้าหมู่ที่ 1เขาก็ที่แรกๆทำเขาเรียกไอ้บ้า
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะเอาต้นไม้เล็กๆมาปลูกอะไรเงี้ยพอมาสักพักก็พอมันเริ่มขึ้นอ่ะก็เริ่มมีสมาชิกเข้ามาให้ความร่วมมือ นะแต่ตอนนี้ก็ได้ผลนะทุกคนก็เห็นแล้วว่าทำแล้วมันเกิดอะไร
อืม
นะจากเรามองจาก ฝั่งแต่ก่อนเนี้ยนะฝั่งแล้วไอ้เขื่อนไม้ไผ่ชะลอคลื่นเนี่ยมันอยู่ในทะเลเลยแต่ตอนนี้ไม้ไผ่ชะลอคลื่นมาอยู่ ในป่าแล้ว นะมาอยู่ในป่าแล้วเราเห็นผลชัดเจนอ่ะ
ป่าชายเลนที่พวกเราได้เดินดูกันเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากและอยู่ในพื้นที่ของเอกชนโดยมีคุณลุงกฤตกรท่านนี้ค่ะเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมบางกระเจ้าหมู่1นะคะและที่เรานั่งอยู่นี้ก็คือธนาคารปูเป็นที่นำปูที่มีไข่นอกกระดองมาพักไว้ที่นี่เพื่อให้มันขยายพันธุ์ต่อไปนะคะซึ่งคุณลุงกฤตกรท่านนี้นะคะถือว่าเป็นผู้นำในการชักชวนชาวบ้านในละแวกนี้ให้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวพรุ่ง
ดำแล้ว ออกแน่
นี้จะเหลือนิดเดียว
อ๋อ มันค่อยๆออก
ตัวนี้ ต้องถึง5-6 แสนน่ะ600,000
โอ
ตัวนี้
้
เยอะเนี่ยตัวนี้ไข่เยอะ
พรุ่งนี้ก็จะเริ่มออกแล้วอ่ะ
เนี่ยถ้าสีนี้นับเป็นชั่วโมงเลยนะ เนี่ยสีนี้นับเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยถ้าน้ำใสๆนะวงมานั่งดูน่ะ
เออ
มันจะใช้
I want to take a little trip somewhere, yeah.
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.